ไป
อยู่ไหนอะ
ปอสวดลวด เฮ็ดหยังนั่นน่ะ เฮ็ดหยัง
เออ นะ
บ่มันเป็นทะลายแล้วบ่นั่นน่ะ บักพร้าวนั่น
ได้แล้ว มึงเถอะอี
คือจังฟันเอา ฟันเอาเด้
อีเฒ่า มื้อแลงมึงเถอะ อีเฒ่า
มันเป็นจังได
บอล 44
ทอดแกงโคโลแล้วมื้อแลงเนี่ย
แถวไอ้ร้านอาหารซีฟู้ด
ผ่าบักพร้าวเชียว
ผ่าบักพร้าว สิกินอีหยังมันบักพร้าว
ไปกินเนาะ
ฮะ
โอ้ย เขาว่า
กินน้ำบ่
ไปกินน้ำบักพร้าว
กินน้ำแล้วมันเป็นจังได
มื้อคืนสอดแจ้งเชียวเอ้ย
เฮ็ดอีหยังล่ะมื้อคืนสอดแจ้ง เฮ้ย บ่เชื่อดอก มาหาตั๋วกัน
เอานะ เชื่อกู
เฒ่าแล้วเฒ่าเลย แล้วอยู่หา
นี่ละกองนี่ละ กูสิเอาเบิดเลยมื้อนี้ กินเบิดผู้เดียว
หาตั๋วกันหลาย
พูดน่ะ น้ำเยียกโลด ว้า
ตั้งแต่บักพร้าวก็ยังเดียกติ
เฮ้ย คักแต่เนาะคุณ
โอ้ ฟองเดียงๆ อย่าเฟิ่ม อย่าเฟิ่ม เอากระพายอีกจักหน่วยให้นำแหน่
เดี๋ยวดู
ให้นำแหน่
ยกเนี่ย
อย่าเฟิ่มยก เอาวางไว้ซะก่อน ผ่าหน่วยใหม่อีกแหน่ครับลูกพี่ เขาเจ้ามาเอามีดแล้วตัวนี้ เขาว่ามันปาดทั้งก้นบ่ บักพร้าว มันคือมาปาดทั้งหัว โอ้ เพิ่นนี่เนาะ เฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองเขา
นี่คือล้างหน้า กูได้ตายเจ้าเลย กูได้ตาย
มึง <laughs> ผ่าบักพร้าวเสียไปล้างหน้าบ่
บ้าติ ห่วย
เอาน้ำมันไปหยัง
น้ำมันกิน มึงฮู้จักบ่
มันเป็นจังได
เขาว่า
เขาว่าจังได
เขาว่า ซั่นดอกว่า
เขาว่าจังได
กินน้ำมะพร้าวน่ะมันได้เจ็ดเทื่อพุ้นน่ะ
<laughs> เอาให้กูจักสองหน่วย
หมอ
กูสิเอาสองหน่วย
โอเค
เอาแต่น้ำ
ได้เลย
นะจ๊ะ
โอเค
พ่อใหญ่ปอตัวลวด <laughs> แสดงว่าเฒ่าได้ซุมนี้ <laughs> กินน้ำมะพร้าว <laughs> ซุมผู้เฒ่าทั้งหลายทั้งเมือน เออ ฮู้ว่าเจ้าของเฒ่าหมดสภาพแล้วอันเถาะ ความหมาย ก็เลยฟ้าวฟังใส่มัน มันเถาะ <laughs> เอาส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ พูดแล้วผู้พากับปวดแอวแล้ว เอาส่ำนี้ละ
โอ้ แซ่บอีหลีแล้ว
บ่แล้วบ่